ชีวิตเปลี่ยนไปเลยค่ะ รู้สึกว่าเพิ่มความมั่นใจในการใส่เสื้อผ้าในทุกๆชุดเลย เวลาเราใส่ชุดราตรีนะคะ จะเปิดเนินแค่ไหนนะคะ ก็เข้ากับสรีระสวยสมส่วนยกความมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ มุกกุ ธนัชพร พานแก้ว มิสแกรนด์สุพรรณบุรี เติมความมั่นใจทุกย่างก้าว ไม่ว่าจะยืนจุดไหนก็โดดเด่นในแบบที่เป็นของตัวเอง เรียกเสียงแฟลชได้แบบรัวๆเลยค่ะ หลังจากที่เสริมหน้าอกไปจากทาง FLOW clinic นะคะ ก็รู้สึกว่ามั่นใจในการใส่เสื้อผ้าในทุกๆรูปแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชุดราตรี ชุดออกงานหรือแม้กระทั่งชุดว่ายน้ำนะคะ ที่สำคัญคือไม่โป๊ะเลยค่ะ เพราะถูกออกแบบทรงมาให้ดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เวลาเราใส่ชุดราตรีนะคะ จะเปิดเนินแค่ไหนนะคะ ก็เข้ากับสรีระสวยสมส่วนยกความมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอเล่าเท้าความก่อนที่จะตัดสินใจเสริมหน้าอกที่ FLOW clinic นะคะ คือตอนแรกเนี่ยมุกกุได้รับตำแหน่ง มิสแกรนด์สุพรรณบุรี 2022 แล้วนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงระยะเวลาที่กำลังจะเตรียมตัวไปประกวดที่เวทีใหญ่ค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยยังรู้สึกว่าสรีระของเราเนี่ยยังไม่พร้อมนั่นเองค่ะ ในส่วนของหน้าอกนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่มั่นใจตรงนี้ ก็เลยตัดสินใจลอง search หาข้อมูล เราก็ได้เจอกับเคสรีวิวหน้าอกนะคะ ซึ่งแต่ละเคสที่มุกกุสนใจเนี่ยมาจาก FLOW clinic ทั้งนั้นเลยค่ะ ก็เลยทำให้มุกกุตัดสินใจมาทำที่นี่แหละค่ะ พอมาถึงที่ FLOW clinic นะคะ พี่ๆทุกคนที่นี่ก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะ รู้สึกคลายความกังวลไปได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ คิดว่าเราจะต้องเขินแน่ๆเลย เรารู้สึกกังวลในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคการผ่าตัดนะคะ การเลือกรูปทรง หรือแม้กระทั่งในเรื่องของระยะเวลาการพักฟื้นนั่นแหละค่ะ แต่ว่าที่นี่ก็ทำให้มุกคลายความกังวลไปได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่า ได้ปรึกษากับทางคุณหมอที่มีความชำนาญและก็มีประสบการณ์สูงอย่างเช่นคุณหมอประยุกต์นะคะท่านก็ได้ให้คำแนะนำต่างๆค่ะในเรื่องของการเสริมหน้าอกนะคะรวมถึงเราได้ร่วมกันออกแบบทรงที่เราต้องการนะคะรู้สึกว่าที่นี่ใส่ใจในเคสของมุกกุมากๆเลยค่ะหลังจากที่เราได้ทำการปรึกษาคุณหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็วิเคราะห์ออกมาแล้วค่ะมุกกุได้เลือกเป็นตัวซิลิโคนซิลิเมต305 ซีซีนะคะซึ่งซิลิโคนชนิดนี้นะคะถูกออกแบบมาเพื่อสำหรับผู้หญิงที่มีรูปร่างสูงนะคะแต่ว่าฐานหน้าอกแคบแบบมุกกุนั่นเองค่ะตัวซิลิโคนนะคะมีลักษณะพิเศษก็คือจะมีฐานซิลิโคนที่ยาวมากขึ้นเล็กน้อยนะคะฐานซิลิโคนเนี่ยไม่ดันเนื้อออกมาไม่โป๊ะแน่นอนค่ะความพุ่งนี้นะคะจะเป็นความพุ่งที่ดูเป็นธรรมชาตินั่นเองค่ะ เรามีระยะเวลาการเตรียมตัวแล้วก็ระยะเวลาพักฟื้นเพียงแค่เดือนเดียวเราจะหายทันไหมอันนี้บอกเลยค่ะว่าหลังจากผ่าตัดไปเสร็จแล้วนะคะประมาณ 5-7 วันเชื่อไหมคะว่ากลับไปทำงานได้ปกติแล้วค่ะเพราะว่ารู้สึกแผลหายไวอาการเจ็บน้อยลงน้อยลงมีคนบอกเยอะเหมือนกันนะคะว่าเสริมหน้าอกเหมือน10ล้อทับอันเนี้ยไม่รู้เพราะว่าไม่เคยโดน10ล้อทับค่ะ แต่ว่าหลังทำหน้าอกไปแล้วเนี่ยถามว่ามีอาการเจ็บไหมเจ็บน้อยมากนะคะสำหรับตัวมุกกุแล้วก็ฟื้นตัวเร็วมากๆเลยค่ะก็เป็นเพราะว่าที่นี่นะคะไม่ได้ใช้เทคนิคการวางยาสลบค่ะอาจจะมีอาการสลึมสลือบ้างเล็กน้อยนะคะหลังจากการผ่าตัดนะคะเพราะว่าเป็นการวางยาชาแต่เมื่อเราผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราสามารถกลับบ้านได้เลยค่ะไม่ต้องนอนพักฟื้นนะคะแล้วก็ไม่ต้องหิ้วสายเดนออกไปใช้ชีวิตประจำวันด้วยค่ะตรงนี้เลิศมากๆเลยค่ะ ตอนที่อยู่ในกองประกวดนะคะชีวิตเปลี่ยนไปเลยค่ะรู้สึกว่าเพิ่มความมั่นใจในการใส่เสื้อผ้าในทุกๆชุดเลยโดยเฉพาะชุดราตรีแล้วก็ชุดว่ายน้ำนะคะบอกเลยค่ะว่าไม่โป๊ะไม่โชว์รอยแผลเป็นหลังจากการผ่าตัดนะคะอีกอย่างนะคะทรงสวยมากๆค่ะโชว์ไปแบบสับๆไปเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นโพสท่าไหนนะคะก็มั่นใจ 100% ค่ะ
You start the fire. I'm down to find what you like. Oh, you.